สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วปรางค์ทองนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 30 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 นะคะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากริบบิ้นเส้นยาว 45 เซนติเมตรนะ นี่นะคะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เราพับตรงกลางให้เป็นมุมนะคะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวนะ ขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกนะคะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมาแบบนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับค่ะ นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 นะคะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะ จับปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นี่ค่ะ เราก็จะได้ริบบิ้น8เส้นแบบนี้นะ นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน นี่ค่ะ เราก็จะเหลือริบบิ้นนะคะ 4 เส้น นะ เส้นล่างสุดทิ้งลงนะคะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะคะ นี่นะ ต่อมาเราก็จะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่ 1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่ 1 ทะลุรูที่ 3 นี่ค่ะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ กลับด้านมาด้านนี้นะคะ นะดึงเข้ามา ให้กระชับแบบนี้ เราก็จะจับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นนะคะนับ1 2 3นะคะพาดข้าม3เส้นนะนี่นะคะ จับพาดข้าม3เส้นแบบนี้ พาดข้าม3เส้นมา ค่ะ จับพาดข้าม3เส้น พาดข้าม3เส้นมาค่ะ จับพาดข้าม3เส้นมานี่นะคะเราก็จะเหลือริบบิ้น3เส้นสุดท้ายนี้นะ เส้นนี้ค่ะจับพาดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่สอดมาในรูที่1แบบนี้ นะคะ เส้นถัดมาค่ะ จับพาดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่2นะคะเส้นสุดท้ายนะจับพาดมานะคะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3นะคะ1 2 3นี้นะคะ ลอดมาแบบนี้ แล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ นี่นะในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับก่อนนะก่อนที่เราจะสอดนะคะ นะ พอเราได้แบบนี้นะ ได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะสอดนะคะสอดลอด3เส้นไปนะ1 2 3นี่นะคะ สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะสอดลอดไปแบบนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้ละ นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะมา1เส้นนะพับมาด้านหลังค่ะ1ครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะนับ1นับ2นะคะสอดรูที่2นะ แล้วลอด2เส้นมาแบบนี้ นะคะ นะ จับมาเส้นถัดมาค่ะ พับมาด้านหลังแล้วก็พับมาด้านหลัง สอดรูถัดมาค่ะสอดลอด2เส้นมาแบบนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดเข้าไป นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะสอดเก็บนะคะ สอดลอด3เส้นไปเก็บแบบนี้ค่ะ นะคะ สอดลอด3เส้นไป นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว30เซนติเมตรนะคะจำนวน8เส้น ที่เราตัดไว้นี่นะ สอดเข้าไปนะคะ สอดเข้าไปแบบนี้เลยสอดเข้าไปให้สุดเลยค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับบิดมานะคะจับริบบิ้นบิดมาแบบนี้นี่ค่ะ สอดเข้าไป นะคะดึงมาแบบนี้ เส้นถัดมาค่ะ จับบิดมา ทำแบบนี้นะคะทุกเส้นเลยนะคะสอดให้ครบทั้ง8เส้นก่อนนะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดไป ค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะได้กลีบแบบนี้นะ จับตะแคงมาด้านนี้ พับขึ้นด้านบนนะคะพับขึ้นไปด้านบนแบบนี้ พับลงมาค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดรูนี้นะ นะคะ นะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะนี่นะเส้นของเรานะข้ามเส้นนี้มาสอดรูนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ นะ พับขึ้นไปด้านบน จับบิดม้วนลงมาแบบนี้นี่ค่ะ สอดรูถัดมา นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะบิดลงมานะ สอดลงไป ค่ะ นี่นะคะก็จะได้กลีบแบบนี้ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็จะพับริบบิ้นมาด้านนี้ ทีนี้เป็นมุมนะคะปล่อยกลับมานะ จะบิดม้วนมาแบบนี้ นะคะ ม้วนมานะคะม้วนมาแบบนี้นะ พับลงมาด้านนี้ นี่ค่ะข้ามเส้นนี้มานะคะบิดมาแบบนี้ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะ พับมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ มานะ ปิดลงมาแบบนี้ สอดลงไปในรูนี้ค่ะ นะคะ แล้วก็สอดทะลุลงไปด้านล่าง นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะ นะคะ พอเราได้แบบนี้ เราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านบน นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ แบบนี้นะ ต่อมานะคะ ต่อมาเราก็จะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรนะคะจำนวน 2 เส้นนะ ที่เราตัดเตรียมไว้นี่นะ สอดขึ้นไป ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ จับริบบิ้นนะคะ บิดโค้งลงมาแบบนี้เลยนะคะ สอดลงไปในด้านนี้ ด้านหน้านี้ค่ะ นะคะ แล้วก็จะได้กลีบแบบนี้ พับสอดขึ้นไปด้านบน ค่ะ โค้งลงมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะ ขึ้นไปนะ นี่ค่ะ อีกเส้นหนึ่งค่ะ อีกเส้นหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย สอดขึ้นไป นี่ค่ะ นะคะ ไว้เก็บแบบนี้นะ พับขึ้นไป นะคะเสร็จแล้วเราก็สอดไปใต้ปลายริบบิ้นนี้นะคะ นะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกแก้วปรางทองนะคะสวยๆง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ